รายการ เก้าทับเก้า บอกเล่าข่าวดีครับ และสำหรับในช่วงบอกเล่าเรื่องดีวันนี้ครับ เราจะมาคุยกันเรื่องของระบบเทคโนโลยี สามจี นะครับ ซึ่งในปัจจุบันถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมากครับ แล้ววันนี้นะครับผมได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับ จากท่านรองประธานกสทช.นะครับ และปัจจุบันครับ ท่านยังดำรงตำแหน่งประธานกรรมการกิจการโทรคมนาคมอีกด้วยครับ ท่านพันเอกดอกเตอร์เศรษฐพงค์ มะลิสุวรรณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับที่ให้เกียรติกับ เก้าทับเก้า บอกเล่าข่าวดีวันนี้ ถือว่าเป็นเรื่องดีอย่างยิ่งนะครับท่านรองครับในเรื่องของการมีเทคโนโลยีดีๆ เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ สามจี เขาบอกว่ามันเป็นมากกว่าสัญญาณโทรศัพท์ มันเป็นมากกว่ายังไงครับ
โทรศัพท์มันใช้เสียงอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ในปัจจุบันเราใช้ สิ่งที่อยู่บนมือเราเนี่ย
ค่ะ
เล่นอินเทอร์เน็ต
อื
Facebook Social Network ทุก
ม ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างอยู่บนมือ ไม่ใช่แค่โทรศัพท์ฮัลโหลอย่างเดียวแล้วเพราะนั้นมันยิ่งกว่าโทรศัพท์ครับ
ค่ะ อาจารย์คะอยากจะเรียนถามนิดนึงนะคะว่าหลายคนบ่นถึงปัญหาของ สามจี ว่าไม่มั่นคงไม่เสถียรบ้าง ก็เลยอยากจะเรียนถามอาจารย์ค่ะว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยสัญญาณ สามจี ของเราเกิดเสถียรขึ้นมาแล้วเนี่ยประชาชนอย่างเราจะได้รับประโยชน์ทางด้านไหนบ้างคะ
แน่นอนครับในปัจจุบันโทรศัพท์มีปัญหามาก เพราะถนนที่วิ่งอยู่เนี่ยรถมันเยอะกว่ากว่าตัวถนนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โทรศัพท์ก็หลุดบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าสมมุติว่าถนนใหญ่มากข้อมูลข่าวสารวิ่งได้อย่างโฟลว์รวดเร็วนะครับมันก็จะทำให้เรามีบริการที่ดีขึ้น
อื ม
และก็บริการที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กอัปโหลดรูปการส่งหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพราะฉะนั้น
ก็จะสะดวก
การบริการจะมีอะไรแปลกใหม่อีกมากมายเลยครับ
อื ม
การวางระบบเทคโนโลยีด้าน สามจี ในประเทศไทยนะครับ กสทช.เองมีบทบาทยังไงบ้างครับ
ครับ กสทช.มีหน้าที่กำกับดูแลการประกอบกิจการโทรคมนาคม แล้วก็ออกใบอนุญาต ไม่ว่าจะเป็นใบอนุญาตประกอบกิจการ หรือใบอนุญาตในการใช้คลื่นความถี่ กสทช.ต้องทำหน้าที่ในการจัดการประมูลขึ้น
ค่ะ อื
เพื่อหาผู้ประกอบกิจการเข้ามาในตลาด
ม
เพื่อให้บริการแก่ประชาชน
อาจารย์คะในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะในอนาคตถ้าสัญญาณ สามจี เกิดเสถียรขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะประชาชนอย่างเราเนี่ยจะได้รับความเสมอภาคเอ่อความมั่นคงแล้วก็ความเท่าเทียมกันในสังคมยังไงบ้างคะ
คำถามดีมากเนื่องจากว่าระบบสื่อสารโทรคมนาคมเนี่ยจะทำให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าทำให้คนทั่วประเทศสามารถรับรู้ความรู้
ครับ
รับรู้ข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงที
ครับ
ความรู้ใหม่ๆก็สามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว
อืม ค่ะ
ก็เป็นการลดความเหลื่อมล้ำของสังคม ทำให้ประเทศมีขีดความสามารถในการแข่งขันที่ดีกว่า
ก็เท่ากัน
แล้วหลังจากที่มีการประมูลคลื่นความถี่เรียบร้อยแล้วประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนจะได้รับมีอะไรบ้างครับ
เมื่อระบบบรอดแบนด์หรือสื่อสารโทรคมนาคมเกิดขึ้น จะทำให้ จี ดี พี ของประเทศสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่เราทราบเราจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
อาเซียนครับ
นั่นโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้าน้ำประปาถนนหนทาง ขนส่งโลจิสติกดี ไม่พอ
ครับ
ต้องระบบสื่อสารโทรคมนาคม
สื่อสารด้วย
ต้องที่สุด
ดีด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องสร้างให้เร็วให้ทันต่อปีต่อการแข่งขันที่จะเกิดขึ้น
พูดถึงเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคบ้างนะครับ ยิ่งมีระบบยิ่งมีสัญญาณเข้ามาแบบนี้นะครับ ทางกสทช.มีมาตรการในการดูแลยังไงบ้างครับ
เมื่อมีการสร้างโครงข่ายแล้ว
ครับ
เราก็ต้องมีการควบคุมคุณภาพ เขาเรียกว่า quality of service
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นด้านเสียงด้าน Data ข้อมูล
ครับ ครับ
ตอนนี้กสทช.ก็มีการร่างประกาศ และมีการประกาศไปบางส่วนแล้วนะครับในการควบคุมคุณภาพเสียงและข้อมูล และเรายังควบคุมอัตราค่าบริการด้วย
อยากให้ท่านฝากนิดนึงครับ หลายๆคนบอกว่าเรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการสร้างความเข้าใจบางครั้งมันก็แหมมันต้องใช้เวลา <laughs> ยากนิดนึง อยากให้ฝากนิดนึงครับ
ครับเนื่องจากมันเป็นเรื่องกฎหมายบ้างทางเทคนิคบ้างนะครับ
ครับ
ก็ทำให้ประชาชนอาจจะเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่ แต่ก็ขอยืนยันครับว่าทางคณะกรรมการกสทช.เนี่ยเรามุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ
ครับ
และเราก็ยืนยันเราจะทำงานอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม
วันนี้นะครับถือว่าเราได้เข้าใจบทบาทและการทำงานของกสทช.มากขึ้นครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับท่านพันเอกดรเศรษฐพงค์มะลิสุวรรณครับรองประธานกสทช.และประธานกรรมการกิจการโทรคมนาคมอย่างยิ่งครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะ
ยินดีครับ ขอบพระคุณครับ
เอาละครับ